อ่าก็สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับ ก็วันนี้มาไลฟ์สดให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ โอ้ ศิลาบินได้นะครับ อ่าเล่นกันที่สิบห้าแต้มนะครับผม แต้มล็อกนะครับ จวด โอ้ ดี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  อ่ะจัดไป หนึ่งเท่านะครับ โอ้กะจะกินริมเส้นหน่อยไม่ได้เลย จวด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 หนึ่งเท่าครับผม โอ้ ยังยังยังหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ศิลาเสิร์ฟนะครับ พี่บอยจัดได้ <laughs> หนีหนีก่อน <laughs> หนีหนี หนีบล็อกครับผมหนีบล็อกก่อน <laughs> สองหนึ่ง เออเอาจี้ซ้ายเอา สามต่อหนึ่งนะครับโอ้จี้ซ้ายจี้ซ้าย มีผลนะครับมีผลนะ อ้าว โอ้ <laughs> สี่หนึ่งครับผม อ่าเดี๋ยวพาให้แพ้พาไปดูเมาคลีครับ <laughs> สี่หนึ่งครับผม อ้าว อ่าจวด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  อันนี้ท่านผู้ชมมีปาวิจารณ์นะครับ เป็น อ้าว สองต่อสี่ฮะ นี่ไงอ๋อ ได้ได้เสย เออ ล็อกได้ล็อกได้ ไม่ออกไม่ออก
สองใจป๋าจะมงหรือจะปล่อยอยู่นะ ไม่ออกไม่ออก
แตกนะ
ใจกลางอากาศเลย
แต่คืนผมโทรไปเที่ยงบอกเอาอยู่ที่นอน
นี่ อ่าได้อยู่ล็อกไล่ไหม อ๋อยังอยู่ดี ออกโอ้คิดดี จะลอยหลังไม่ได้เลย อ๋อ อ่ายอดแล้ว ปักไป โอ้ ไม่ได้ยอดละไก่จะตัดเต็มแล้ว <laughs> สามสี่ฮะ ตีตื้นมาแล้วนะครับ นี่เข่าแล้วเปิดด้วยมงครับผม อ้าวไม่ส่งผลได้จัดไป โอ้ย พอพอแล้วเหรอครับ อ่าหนีหนีหนี สี่ต่อสามนะครับ
โอ้สบายเบิดเลยเนาะ
อ่า
โอ้ไปนอนเบิ่งหนังมันขึ้นแล้ว
นั่นไงโอ้ย ห้าต่อสามนะครับ นะจี้ซ้ายนะครับ นี่หลอก โอ้มันเป็นแผน
นี่ไงคุณครู
เอาเป็นครูแล้วเหรอ
เออก็คุณครูสอนอยู่ที่บ้านนะทุกวันนี้
มาเก็บยางตัวหนึ่งนั่นน่ะมาเก็บยางครู
เอ้ย
ทีนี้น้องสวยนะน้องก้อยอ่ะ
อันน่ะ
ติดท็อปเลยผมแดงอ่ะ เดี๋ยวนี้
เออเออโอ้เจอเจอทางทอน ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> โอ้คิดดีคิดดีกะจะยอดหน่อย โอ้ อ้าวหก ต่อสามนะครับ อ่าเหลี่ยมเดียวเดียวนะครับพี่บอยกับ ศิลานะ โอ้หมุนไปหมุนมางงตัวเองครับผม <laughs> อ่าสามต่อหกนะครับ อ่าเปิดดี จวดดี โอ้ติดเน็ตนะครับ สี่ต่อหกนะครับผม สี่ต่อหก โอ้ยอดดีอืมปักไปโอ้ห้านะครับอ้าว ตีตื้นมาแล้วนะครับห้าต่อหกนะครับ พี่บอยจัด ไปอ่า ขี้ขวาแล้ว อ้าว
กูว่าอยากเจ็บเด้แต่กูว่าเจ็บนี่มึงเอ้ย
เฮ้ยจวดไป เออเกือบแล้ว
พี่บอยว่าต้องเสิร์ฟกินดอกเสิร์ฟใส่หัวมันน่ะนะ
<laughs>
ที่ได้จักลูกมันก็เมื่อยแล้วมันลากไปอ่ะ
อืม อ่าอ่าอ่า
ดึงไว้หลังสิละ ลากขึ้นหน้ายากหน่อย
ตี โอ้ออกเสย
เสิร์ฟให้ลากเลย ตาย ในซีลูกหาลูกเขานั่นละเศร้าห้าภาพแล้วนะ
หกเท่าครับ
ยิ่งล้างเบียร์ ลากไป
เนี่ย
หมดแล้ว
อ่า อ่ายังล็อกกันอยู่ล็อกกันอยู่
ระวังมันดอกขึ้นเด้อ
หกต่อหกครับ
มีแง่งวะเนี่ยมีแง่งวะเนี่ย เหลี่ยมแง่งอ่ะ
อ้าวแตกแล้ว นะแตกอีกแล้วครับผมโอ้ จี้แล้วจี้ถูกจุดแล้วนะครับ แปดต่อหก แตกอีกไหมครับแตกอีกไหมครับ นั่นไง ไม่มีผล
ตามตาม
โอ้โอ้ติดเสื้อติดเสื้อเมื่อกี้
โอ้ยลากเล่นหัวรถ ป๋าเสริมแง่งเป็นเปล่า
เป็น
ไปถ่าเล่าพ่อเย็น
อืม เอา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 
เอาอีปุ๊บไปเครียดอีกแล้ว
เป็นเป็น นะกีฬาแล้ว
อ่า
เออ
อืม
เมื่อยเลย หอบแห้งๆเลยวะ ตอนอีกคู่คงยังไม่ไหว
แต่หลายๆเหลี่ยม
มันได้เก่งๆเนาะ หัวอีกนะ
นี่ไง โอ้หยอดดี <laughs> โอ้หยอดดีหยอดดี อ้าวพี่บอยได้แปดต่อเจ็ดนะครับ นี่ไงเปิดเข่าแล้วก็จวดที่หัว โอ้ ไม่อยู่ โอ้
แม่ฝากกินข้าวมามั่ง
แต้มก็ไม่ได้
บอกเอ้ย มีอะไรทำให้กินด้วย
ว่าจะกลับกระชินอยู่เนี่ย
ช่วงนี้กินปลาครับน้ำท่วม
จวด
ไอเทียบเลย
นี่ไง ตี เออทำดีอ่ะ โอ้โห จัดแล้วเล่นไล่เส้นแล้วนะครับผม เป็นไงเป็นไง อ่า เก้าต่อเจ็ดนะครับโอ้ จากที่ตามมาก็นำมาจนได้นะครับ นะ เจ็ดต่อเก้านะครับ นี่ไงโอ้เรียนเน็ตเรียนเน็ตเลย จัดไป
ปลาไข่เนี่ยพอดีตัวนี้
อ่าขนมจีน เออนะเจอขนมแล้ว
ยอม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 
<laughs>
เฮ้ยมึงอย่ากดดันเจ้าของแม่สิล่ะ
นี่ไง
เออเล่นสบายดันเข้าไป
โอ้
ตีหัวไปตัวมันยังมัวเมื่อย
นะได้ได้ได้ เออเกือบอยู่ เออ
เนาะ เสียดดิ
โอ้เสริมหนักเสริมหนัก โอ้ เบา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  อ้าว สกอร์ไล่มาแล้วนะแปดต่อเก้านะครับ อ้าวเก้าเท่านะครับ แล้วครับเก้า ต่อเก้าแล้ว ตี
ทีมเจอทีมอ่ะค่อยส่งกัน
อ่าเรียบร้อยเรไร
จากเท้าแล้ว
โอ้โห อ้าว
ที่มันสร้างแคมป์อยู่ตรงนี้มันไม่ต้องสร้างห้องน้ำใช่ไหมมันมาอาศัย
นี่ไง ตัดหยอดเข้ามาแล้วโอ้ตีดีตีดี อ่ะ
โอ้โห
โอ้ ครับผม เสิร์ฟดี
ใช่ บอกเขาอ่ะ
เอาละ พี่บอยตั้งได้แล้วก็ตี
แต่ดีนะเขาก็ห้องน้ำเขาจะเก็บห้องน้ำเรา แต่ก่อนห้องน้ำเราเล็กขนาดไหนใช่ไหม
ออกเออ ลูกเสิร์ฟลูกเสิร์ฟต้องมาแล้ว ว้า โอ้ยเล่นซ้ายครับ
มันมีตรงนี้เข้าสะดวกกว่าป่านั่งนั่งอะไรใช่ไหม
อ่า
ความจริงแล้วมันนั่งได้หมดแหละ
นั่นไงเรียบร้อย
ไปเลย
จัดไปจัดไปโอ้ตัดยอดอีกแล้วครับ ปักไป ออกโอ้ อ้าวอีกแล้วกิน เหลี่ยมตัดยอดมาแล้วครับ เสิร์ฟตัวเสิร์ฟมาแล้วครับเริ่มเสิร์ฟเริ่มทำงานแล้วนะ
เอฟ ซี ครับ
เอฟ ซี หรือเจอ เค เอฟ ซี
ลั่นลั่นลั่น
สามต่อหนึ่งแล้ว
อากาศอากาศมันน่าเดียวจริงนะ
โอ้
ชัดเดียวกันไหมพี่เราอ่ะ
อ้าวแมตช์พอยต์นะครับครั้งที่หนึ่งครับผม เรียบร้อยอ่าแสดงความดีใจกับพี่บอยด้วยนะครับ แชมป์ไปนะครับแพ้ลูกเสิร์ฟ